ไงฉันดาโกต้า ไปผจญภัยสุดตื่นเต้นด้วยกันค่ะ แต่ก่อนอื่นใช่แล้วล่ะค่ะ กดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะ เพราะฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันมีทุกอย่างที่ใครๆก็ฝันถึง และห้อมล้อมด้วยสิ่งหรูหรา สิ่งที่ทำให้ฉันทึ่งที่สุดก็คือแฟชั่น เหมือนกับว่าฉันเกิดมาเพื่อทำชุดเลย ฉันจะเป็นดีไซเนอร์ชื่อดัง และไม่กลัวที่จะลองรังสรรค์ลุคแปลกๆขึ้นมา ดูเดรสที่ฉันทำด้วยขนนกกับไข่มุกสิคะ ชอบไหม อาจจะดูแปลกไปหน่อย แต่นี่แหละ high fashion ฉันชอบจัดแฟชั่นโชว์แล้วก็อวดผลงานตัวเอง แต่สำหรับฉันมันยังไม่พอ ฉันฝันว่าอยากจะข้ามขีดจำกัดตัวเอง และสร้างงานที่ล้ำมากจนทุกคนทั้งโลกต้องพูดถึง ฉันชอบทำให้เพื่อนร่วมชั้นช็อกด้วยชุดกูตูของฉันด้วย และแต่งชุดนั้นไปโรงเรียนทุกวันเลย เธอสวยมากเลยดาโกต้า เกิดมาเพื่อเป็นดีไซเนอร์เลยนะ เพื่อนๆชื่นชมความสามารถของฉัน แต่นั่นทำให้ฉันมีไฟ แต่ว่ามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งพ่อไม่เคยเชื่อในตัวฉัน บอกว่างานอดิเรกของฉันมันไร้สาระ ดาโกต้า ลูกควรจะตั้งใจเรียนแล้วก็หางานจริงจังทำก่อนนะ ขนาดคนบ้าเขายังไม่ใส่ชุดเพี้ยนๆของลูกเลย เลิกเหลวไหลเถอะนะ พ่อไม่เข้าใจอะความคิดสร้างสรรค์คือการปล่อยจินตนาการ เราสร้างงานศิลป์โดยใช้สูตรหรือว่าทำตามกฎไม่ได้หรอกนะ พ่อกับฉันไม่ลงรอยกัน ฉันไม่สนใจคำพูดของท่าน และคอยทำชุดใหม่ๆขึ้นมา แต่ละอันยิ่งล้ำกว่าอันก่อน วันหนึ่งฉันก็ได้รับข่าวดีว่าจะมี fashion week ที่เมืองของเรา คนเก่งอายุน้อยอย่างฉันจะได้โอกาสแสดงคอลเลกชันกับดีไซเนอร์ชื่อดังด้วยนะคะ ฉันดีใจสุดๆเลยละค่ะ นี่คือโอกาสเฉิดฉายของฉันแล้ว ฉันต้องทำให้ทุกคนประทับใจไอเดียของฉันได้แน่ ฉันก็เลยลงชื่อเป็นผู้เข้าร่วมทันที ที่เหลือหลังจากนั้นก็คือสร้างคอลเลกชันใหม่สำหรับ fashion week ขึ้นมา ฉันเดินไปรอบเมืองแล้วก็หาแรงบันดาลใจทำชุดใหม่ มีสิ่งน่าสนใจเกิดขึ้นเพียบเลย พวกมือบอนพ่นสีเป็นรูปกราฟฟิตี้ คนจรจัดเล่นกีตาร์ให้แมวจรข้างถนน มีเด็กเอาชอล์กวาดพื้นอย่างมาตอย แต่ฉันหาสิ่งที่ไม่เหมือนใครอยู่ เมื่ออาทิตย์ตก ฉันก็มาถึงเขื่อนของเมืองแล้วก็เห็นศิลปินคนหนึ่งวาดรูปคู่รัก ฉันต้องแปลกใจที่พอเขาเอารูปวาดให้ดูคู่รักก็อาละวาดเลย นี่ล้อเล่นหรือไงเนี่ย เราสั่งให้วาด portrait ไง วาดอะไรมาก็ไม่รู้ ไอ้บ้าไม่ได้เรื่องเลย ทั้งคู่ไม่ยอมจ่ายเงินแล้วก็เดินไปอย่างโมโห ฉันเดินเข้าไปแล้วก็ดูรูปภาพของเขา ทำให้ฉันอึ้งเลยล่ะค่ะ ศิลปินข้างถนนตีความคู่รักนั่นเป็นนกในกรงที่อยู่กลางอวกาศล่ะค่ะ ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลยนะ คิดได้ยังไงเนี่ย ก็ฉันเป็นศิลปิน นี่คือโลกที่ฉันเห็นนี่นะ เขาชื่อว่ามิเกล เขาเอาสเก็ตให้ฉันดู มันสวยเลิศและไม่เหมือนใคร ฉันชอบมากเลย เหมือนโดนฟ้าผ่าเลยล่ะค่ะ นี่แหละที่ฉันตามหาอยู่ ฉันเสนอให้มิเกลมาร่วมมือกัน และขอให้เขาช่วยสร้างคอลเลกชันที่พิเศษยิ่งกว่าอะไรขึ้นมา มามาฉันจ่ายงามๆเลย ฉันไม่รู้เรื่องแฟชั่นนัก แต่ก็ร้อนเงินอยู่ ตกลงก็ได้ เยี่ยมไปเลย พ่อฉันไปทริปธุรกิจ ฉันก็เลยแอบเข้าออฟฟิศท่านแล้วก็หยิบเงินสดมานิดนึง ก็เอาจริงๆ มันก็เยอะเลยล่ะค่ะ ฉันต้องจ่ายค่าโรงแรมให้มิเกลด้วย นอกจากค่าตัว รวมถึงซื้อวัสดุสำหรับทำชุดด้วย มันไม่ถูกเลยล่ะค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะทำงานดีๆออกมา มิเกลช่วยฉันทำให้ไอเดียสุดล้ำออกมาเป็นความจริง ไม่นานวันโชว์ของฉันก็มาถึง ฉันเชิญเพื่อนๆและเพื่อนร่วมชั้นมาดู นางแบบเดินบนแคทวอล์กด้วยชุดสุดประหลาดของฉัน ทำให้พวกเธอดูเหมือนนกในกรง จากนั้นฉันก็ขึ้นเวทีไปเองพร้อมกับชุดที่ทำจากผม ทุกคนมองฉันพร้อมกับอ้าปากค้างอย่างตะลึง เพื่อนร่วมชั้นปรบมือเกรียวกราวเลยล่ะค่ะ ดาโกต้า เธอเนี่ยสุดยอดไปเลยนะ ฉันดีใจสุดๆเลย นี่เป็นชัยชนะของฉันเลย แต่นึกซิว่าฉันช็อกขนาดไหนเมื่อวันถัดมานิตยสารแฟชั่นทุกฉบับ ลงความเห็นวิจารณ์คอลเลกชันสุดแจ่มของฉันซะยับเยิน ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตา ลูกสาวไฮโซใช้เงินของพ่อโดยไม่คิด เพื่อทำชุดไร้รสนิยมขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ กล้าดีนักนะ และชีวิตฉันก็แย่ลงไปเลย ทีแรกเพื่อนๆที่คลั่งความสามารถของฉันเมื่อวันก่อนก็หันหลังทิ้งฉันไปหมด ฮะรู้อยู่แล้วว่าเธอไปได้ไม่ไกลหรอกนะ พวกกับกล่องนั้นไม่มีหัวคิดเอาซะเลย ฉันรู้สึกผิดหวังแล้วก็โทรหามิเกลหวังว่าเขาจะให้กำลังใจฉัน แต่ว่าเขาก็ปิดมือถือ เขาไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ไม่นานพ่อก็กลับบ้านมา ท่านหงุดหงิดเต็มที่เพราะว่านักวิจารณ์แฟชั่นต่างล้อเลียนท่าน ดาโกต้า ทำไมคนว่าพ่อเป็นสปอนเซอร์คอลเลกชันยอดแย่ของปีล่ะ พ่อโมโหหนักเลยตอนรู้ว่าเงินของท่านหายไป ท่านริบเงินค่าขนมของฉัน และกักบริเวณหกเดือน และรู้ไหม นี่ยังไม่แย่ที่สุดด้วยนะ ลืมเรื่องการเป็นดีไซเนอร์ได้เลย ดาโกต้า ฉันอยากจะทึ้งหัวตัวเองมากเลยค่ะ ทั้งโลกเกลียดฉันกันหมดเลย แต่ฉันไม่คิดจะฟังพวกผู้เชี่ยวชาญไร้สมอง หรือทิ้งความฝันตัวเองเพราะว่าพ่อหรอกนะคะ ฉันจะพิสูจน์ทุกคนว่าฉันมีความสามารถ ในเย็นนั้น ฉันเอาชุดทุกตัวที่ทำขึ้นใส่กระเป๋า ทุบกระปุกออมสินแล้วก็ออกจากบ้าน จากนั้นฉันก็ไปสนามบิน หาไฟลท์ที่เร็วที่สุดแล้วก็ซื้อตั๋วไปฝรั่งเศส ฉันจะได้เริ่มต้นใหม่เร็วๆนี้ ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี ฉันรอเที่ยวบินอยู่หลายชั่วโมงเลย คืนนั้นเครื่องบินของฉันมาดึก เฮ้ย ในที่สุด ฉันถ่างตาเอาไว้ตอนก้าวขาขึ้นเครื่อง และทันทีที่เครื่องขึ้น ฉันก็หลับทันที ฉันนอนน้ำลายยืดอยู่ แต่พนักงานก็ปลุกฉันขึ้นในเช้าวันถัดมาแล้วก็บอกว่าเราลงจอดแล้ว ขอต้อนรับสู่เนบิยอค่ะ ฉันลันลาออกมาจากสนามบิน แล้วก็สูดอากาศให้เต็มปอดในรอบหลายสัปดาห์ ชีวิตใหม่ฉันเริ่มต้นขึ้นแล้ว บองชูฝรั่งเศส คนที่ผ่านไปมามองฉันแปลกๆ ไม่ได้ยินคำพูดของฉัน สัญชาตญาณในตัวฉันมันบอกว่ามีอะไรแปลกๆ นี่ดูเหมือนว่าฉันไม่ได้อยู่ในฝรั่งเศสเลยอะฉันอ่านป้ายรอบตัวไม่ออกเลยด้วยซ้ำ นี่ภาษาอะไรเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย มีหญิงชราเดินมาหาฉัน แล้วบอกว่าฉันอยู่ในเมืองเนปยีดอเป็นเมืองหลวงของพม่า โอ้ยพลาดแล้วเรา ฉันมาผิดประเทศซะได้ น่าจะตั้งใจเรียนภูมิศาสตร์มากกว่านี้นะ โชคดีที่ฉันยังมีเงินอยู่ก็เลยกลับสนามบินไปซื้อตั๋วกลับบ้านตัวเอง ปรากฏว่าเที่ยวต่อไปจะมาอีกทีในสองสามวันเลย โอเค ดูท่าฉันคงจะต้องอยู่ในพม่าไปก่อนแล้วล่ะ แถวนี้มีโรงแรมดีๆไหมล่ะ พวกเขาให้พิกัดโรงแรมที่ใกล้ที่สุดมา ฉันก็เลยไป ถนนหนทางของเนปิดอว์ทั้งสดใสแล้วก็ฉูดฉาด ฉันมองรอบๆแล้วก็ชื่นชมสถาปัตยกรรมท้องถิ่น มีช่วงหนึ่งที่ฉันรู้ตัวว่ามีชายน่าสงสัยสวมแว่นดำเดินตามฉันมา พอฉันหยุดเขาก็หยุดด้วย ตอนที่ฉันข้ามถนนเขาก็ตามมา ฉันเดินเร็วขึ้นแล้วก็เลี้ยวเข้าซอย หมอนั่นก็รีบตามฉันมา แต่ฉันก็ซ่อนตัวหลังถังขยะแล้วเขาก็เดินผ่านฉันไป ฉันถอนหายใจโล่งออกมา แล้วก็มุ่งหน้ากลับไปที่โรงแรม ฉันหนาวไปทั้งตัวเลยเลยค่ะ ตอนรู้ตัวว่าลืมกระเป๋าเดินทางไว้ตอนที่ซ่อนตัวจากคนคนนั้น ฉันกลับไปที่ซอยนั้นแล้วก็หาทุกซอกทุกมุมแต่ก็ไม่เจอเลย เป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดของสัปดาห์นี้เลยล่ะ ฉันคิดว่าจะโทรหาพ่อแล้วก็ขอให้ช่วย แต่ศักดิ์ศรีก็ค้ำคอ ฉันไปถึงโรงแรมตอนดึกแล้ว ทั้งโกรธแล้วก็เพลียมาก แล้วก็ลงไปกับแม่บ้านผู้น่าสงสาร ให้ฉันพาไปส่งที่ห้องนะคะ กระเป๋าอยู่ไหนล่ะคะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนั่นแหละ อย่าถามอะไรโง่ๆสิยะ หยาบคายจริงๆเลย ฉันได้ยินเธอพูดนะ แต่ฉันไม่แคร์หรอกถ้าเธอจะแค้นน่ะ ฉันก็แค่ต้องการทิ้งตัวกับเตียงแล้วก็นอนไปจนถึงบ่าย แต่ฉันก็ต้องเจอเรื่องน่าผิดหวัง ไม่นานผู้จัดการก็บุกเข้ามาในห้อง แล้วก็เริ่มตวาดฉัน เขากล่าวหาว่าฉันวาดหนวดใส่รูปทุกรูปในโถงทางเดิน พวกคุณเชื่อไหมล่ะ เป็นบ้าไปแล้วเหรอ ฉันไม่ได้ออกจากห้องด้วยซ้ำอ่ะ เขาอ้างว่ามีคนเห็นฉันแล้วก็ไล่ฉันออกไป เฮ้ย ยายสาวใช้นั่นต้องเอาคืนฉันแน่ๆเลย นี่มันกลางดึกแล้วแล้วฉันก็ไม่มีที่จะไป ฉันก็เลยไปที่ร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็อยู่ที่นั่นไปจนถึงเช้าเลย ฉันสั่งกาแฟให้ตัวเองตื่น แต่มันก็ไม่ช่วยอะไร ฉันฟุบลงกับโต๊ะแล้วก็หลับไป ตอนพนักงานเสิร์ฟเข้ามาปลุก แล้วก็ขอให้ฉันจ่ายค่ากาแฟ ฉันหาวแล้วก็เอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าตังค์ ใจฉันหล่นวูบเลย เงินกับเอกสารของฉันไม่อยู่ในกระเป๋าแล้วล่ะค่ะ มีคนปล้นฉันตอนที่ฉันหลับ พนักงานเสิร์ฟหมดความอดทนแล้วก็ขู่จะแจ้งตำรวจ ฉันก็เลยพูดสิ่งที่คิดออกอย่างแรก นั่นคือช้างอย่างนั้นเหรอ ใช่ช้างไหมนั่นน่ะ ทันทีที่เขาหันไปฉันก็หนีไปเลย ฉันไม่ได้ภูมิใจหรอกนะ แต่ฉันเครียดมากจนคิดอะไรดีๆไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ ฉันวิ่งไปตามถนน ฉันเกือบชนกับชายน่าสงสัยที่ตามฉันไปทั่วเมื่อวาน เขาอีกแล้วเหรอ วิญญาณฉันแทบหลุดออกจากร่างเลย ฉันเลี้ยวเข้าซอยมืดๆแล้วก็วิ่งต่อไป หลังผ่านไปสักพักฉันก็หนีพ้น ฉันหยุดเพื่อพักหายใจ แล้วก็เอื้อมมือไปหยิบมือถือ แล้วก็พบว่าฉันทำมันหายไปด้วย ฉันไม่ไหวแล้วคิดจะโทรหาพ่อ ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ นี่ฟางเส้นสุดท้ายแล้ว ไม่มีเงิน ไม่มีบัตร ไม่มีมือถือ ตัวคนเดียวในต่างประเทศด้วย และถ้านั่นยังไม่มากพอ ฉันก็โดนคนบ้าไล่ตามมาอีก และตำรวจก็ดูเหมือนว่าจะตามหาฉันอีกด้วย ฉันแทบจะสติแตกอยู่แล้ว แต่ฉันก็ตั้งสติได้ แม้ว่าฉันจะหาดูทุกที่ แต่ก็ไม่เจอมือถือเลย ไม่นานฟ้าก็มืด และฉันก็ทั้งเหนื่อย หิวข้าวแล้วก็หนาวด้วย และฉันก็เจอลังกระดาษแล้วก็ตัดสินใจนอนในนั้นคืนนี้ ฉันจะเป็นไฮโซไร้บ้านแล้ว เป็นเรื่องที่น่าเอาลงช่องไดอารี่ส่วนตัวจริงๆเลย ฉันเกือบหลับแล้วแต่ก็ได้ยินเสียงคุ้นๆ ดาโกต้าเธอมาทำอะไรที่นี่มิเกลนี่ตัวจริงเหรอหรือว่าฉันหลอนเนี่ยไปคาเฟ่กันเถอะกินอะไรหน่อยเรานั่งลงที่โต๊ะและฉันก็เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดหลังแฟชั่นโชว์ของเราเขาบอกเรื่องราวฝั่งเขาให้ฟังปรากฏว่าเขารู้แต่แรกแล้วว่าคอลเลกชันของฉันมันพินาศมากๆและนักวิจารณ์ทุกคนจะสาปฉันแน่ๆแต่ฉันต้องการเงินก็เลยหุบปากแล้วก็ทำทุกอย่างที่เธอขอมาเพราะงั้นฉันก็เลยไปทันทีที่ได้เงินน่ะ ฉันเป็นศิลปินฉันเดินทางแล้วก็วาดรูปทุกอย่างที่โดนใจเขาไม่ใช่คนไม่ดีและฉันก็โกรธเขาไม่ลงตอนแรกฉันก็อยากยืมมือถือของมิเกลมาโทรหาพ่อแต่แล้วฉันก็เปลี่ยนใจฉันตัดสินใจจะทำให้พ่อเคารพฉันและจัดการปัญหาด้วยตัวเองฉันอยากให้นายช่วยมิเกลขอล่ะนายเป็นเพื่อนคนเดียวในประเทศนี้แล้วโอเค เราเจอกันอีกเหมือนเป็นโชคชะตาเลยอีกอย่างฉันไม่ได้ห้ามเธอทำชุดเพี้ยนๆพวกนั้นก็รู้สึกผิดอยู่เหมือนกันเขาให้ฉันนอนพักในอีกโรงแรมนึงแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าใหม่ในเช้าวันรุ่งขึ้นของฉันขาดแล้วก็สกปรกแถมกระเป๋าเสื้อผ้าก็หายไปด้วยและมิเกลก็พาฉันไปที่เขตอนุรักษ์ธรรมชาติฉันหางานให้เธอแล้วจะทำงานที่นี่ได้จนกว่าจะได้บัตรประชาชนจะให้ฉันทำอะไรเหรอก็แค่ง่ายๆนะก็ดูแลพวกเสือน่ะหาหาเสือเหรอ ฉันไม่มั่นใจว่าจะรับมือได้ไหมอีกอย่างฉันไม่เคยทำงานมาก่อนแต่ก็ต้องแปลกใจที่ไม่นานฉันก็เอาอยู่ ฉันชอบดูแลสัตว์ในเขตอนุรักษ์แล้วก็หาเงินได้เองในเวลาว่างฉันจะอยู่กับมิเกลแล้วก็เป็นแบบให้เขาวาดเขาชอบวาดรูปฉันในสไตล์ที่แปลกแต่ว่าไม่เหมือนใครเรามักจะไปเดินเล่นด้วยกันและเขาก็ทำให้ฉันเห็นว่าธรรมชาติสวยงามขนาดไหนว้าววิวสวยจังฉันหมกมุ่นกับเทรนด์ไร้สาระมาตลอดชีวิตและไม่เคยสนใจความงามเรียบง่ายของโลกนี้เลยแม้แต่นิดเดียวฉันเดินทางรอบโลกก็เพื่อดูวิวแบบนี้นั่นแหละประสบการณ์ใหม่บันดาลใจฉันโชคไม่ดีนะที่ชายน่าสงสัยสวมแว่นดำเอาแต่กวนใจฉันไม่เลิกเลยเขามักจะอยู่ใกล้ๆแล้วก็คอยจับตาดูฉัน ในที่สุดฉันก็บ่นให้มิเกลฟังและเขาก็คิดแผนขึ้นมาดักจับหมอนั่นกันถ้ามันเป็นคนร้ายจริงๆเราก็จะส่งเข้าคุกเลยฉันเห็นด้วยเพราะว่าฉันเบื่อที่ต้องอยู่อย่างหวาดกลัวตลอดเวลาแล้วก็เย็นวันหนึ่งมิเกลซ่อนตัวพร้อมกับมือถือในพุ่มไม้และฉันก็เริ่มเดินไปมาในซอยมืดๆไม่นาน stalker ก็ปรากฏตัวมิเกลเรียกตำรวจและฉันก็กรี๊ดออกมาให้สุดปอดช่วยด้วยค่ะมีคนโรคจิตค่ะตำรวจจับไอ้บ้านั่นใส่กุญแจมือทันทีเขาพยายามบอกว่าไม่ได้ทำอะไรแต่มิเกลก็เอาวิดีโอที่หมอนั่นตามฉันให้ดูไอ้สารเลวนี่ก็เลยโดนพาตัวไปชีวิตใหม่แสนเรียบง่ายของฉันดำเนินต่อไปฉันพินิจถึงความงามของธรรมชาติและศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่นและไม่นานฉันรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเปลี่ยนไปและคิดด้วยว่าอยากจะอยู่ที่นี่ตลอดไปแต่วันหนึ่งตอนที่ทำงานในเขตอนุรักษ์ก็มีคนเรียกชื่อฉันดาโกต้าหาหนูเจอได้ยังไงพ่อพ่อคอยตามดูลูกมาตลอดไงล่ะท่านยอมรับว่าเห็นฉันแอบหนีออกจากบ้านแต่ไม่ได้ห้ามเพราะคิดว่าความเครียดสักหน่อยจะเป็นผลดีพ่อจ้างนักสืบเอกชนมาคอยดูว่าลูกโอเคไหมเขาตามลูกแล้วก็คอยรายงานแต่จู่ๆเขาก็ขาดการติดต่อไป พ่อเลยเป็นห่วงแล้วก็มาที่นี่ งั้นคนน่าสงสัยนั่นก็ไม่ใช่คนร้ายจริงๆด้วย เขาก็แค่มาเป็นสายสืบให้พ่อน่ะ เขาไม่ควรต้องติดคุกเลย เรารีบไปที่สถานีตำรวจแล้วก็บอกว่าทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิด นักสืบเอกชนคนนั้นออกมาได้ แต่นั่นไม่ใช่เซอร์ไพรส์สุดท้ายหรอก ดาโกต้า ผมเก็บของของคุณเอาไว้ที่ห้อง มาสิ เดี๋ยวผมคืนให้ อยู่ที่คุณได้ไงอะระหว่างทางนักสืบบอกว่าเขาขโมยกระเป๋าของฉันไป ฉันจะได้โดนไล่ออกจากโรงแรม แล้วก็เอาเงินกับมือถือฉันไป คุณรู้ไหมว่าฉันต้องเจอกับอะไรบ้างอะ พ่อคุณจ้างผมให้ทำแบบนั้นนี่ พ่อจริงหรือเปล่า อยากให้หนูทรมานงั้นเหรอ ลูกรัก พ่ออยากให้ลูกมีความรับผิดชอบมากขึ้น และพอใจในสิ่งที่มี ฉันจะไม่บอกว่าที่พ่อทำมันถูก แต่มันก็ช่วยทำให้ฉันเปลี่ยนไปจริง เราคืนดีและท่านก็ชวนให้ฉันกลับบ้าน ก่อนจะกลับ ฉันขอบคุณมิเกลสำหรับทุกอย่าง คิดว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมอะ ฉันเดินทางเยอะ บางทีสักวันโชคชะตาอาจจะพาฉันไปเจอเธออีกนะ ฉันน้ำตาคลอเบ้าเลย แต่ฉันก็กลับบ้าน การเดินทางครั้งนี้เปลี่ยนฉัน ฉันรู้แล้วว่าแฟชั่นไม่ใช่ความช็อก แต่เป็นการแสดงตัวตน ฉันได้แรงบันดาลใจมาจากความงามของธรรมชาติในพม่า และทำคอลเลกชันที่ใส่ได้จริงแล้วก็รักโลก นักวิจารณ์แฟชั่นชอบมาก และเขียนรีวิวแง่บวกเพียบเลย หลังจากนั้นเพื่อนร่วมชั้นก็เริ่มชมความสามารถของฉันอีก แต่ฉันไม่สนคำพูดชมของพวกกลับกรอกนี่หรอก พ่อยอมรับสักทีว่าฉันมีความสามารถ และแนะนำให้ฉันทำลายเสื้อผ้าของตัวเอง ดาโกต้า พ่อภูมิใจในตัวลูกนะ ขอโทษที่ไม่เคยพูดเลย พ่อคะ มันมีความหมายกับหนูมากเลยละค่ะ วันหนึ่งฉันนั่งตรงเขื่อนในเมือง ชื่นชมอาทิตย์ตกดินแล้วก็คิดถึงมิเกล ฉันคิดถึงเขามากจนจินตนาการว่าจู่ๆเขาก็โผล่มานั่งข้างๆฉัน โชคชะตาพาเรามาเจอกันอีกแล้วนะ เดี๋ยวนะนี่ตัวจริงเหรอ แทนที่จะตอบเขากลับโน้มตัวมาแล้วก็จูบแก้มฉัน ฉันยิ้มกว้างให้ ตัวจริงจริงด้วย ฉันวางแผนคอลเลกชันใหม่แล้วนะ และฉันต้องการศิลปินที่สไตล์ไม่เหมือนใคร ฉันว่าฉันรู้จักคนนึงนะ <laughs>